สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผม ยี่สิบ บาทถึง ห้าร้อย บาทนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการถอนเงินให้ดูนะจำนวน หนึ่งร้อย บาทนะครับโดยการถอนเงินเนี่ยจะทำการถอนไปที่ ห้าสิบ บาท สอง ครั้งเลยนะครับใครที่อยากจะทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับหรือว่าอยากมีรายได้เสริมเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet เนี่ยดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเงินในคลิปนี้กันเลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับในการทำเงินเนี่ยเราสามารถถอนได้ตั้งแต่ ยี่สิบ บาทถึง ห้าร้อย บาทเลยนะครับเป็นการเล่นเกมต่อรูปภาพให้ถูกต้อง และเราก็จะมีรายได้เสริมนะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet ในคลิปนี้นะครับผมจะทำการถอนเงินเข้าใน True Money Wallet ให้ดูด้วยว่าวิธีการถอนเนี่ยถอนแล้วเนี่ยมันใช้เวลานานหรือเปล่า แล้วก็เงินที่เราถอนไปเนี่ยมันจะเข้า Wallet จริงหรือเปล่าไปดูในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปนะครับจะดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่เคยดาวน์โหลดแอปนี้ไปแล้วเนี่ยก็ยังเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิม ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้นะจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อแอปขึ้นไว้ให้นะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการเล่นเกมต่อรูปภาพทำเงิน True Money Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดแอปนี้ในเครื่องแล้วเนี่ยก็ยังเล่นทำเงินได้นะส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้ ส่วนขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะว่าสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยนะครับพอเราทำการสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการใช้งานในแอปนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับเริ่มจากด้านซ้ายบนนะครับลงมาด้านล่างขวามือนะครับผมอ่ะเริ่มจากอันแรกนะครับตัวเพชรแดงเนี่ยจะเป็นในส่วนของคะแนนที่เราได้รับจากการเล่นเกม การที่เราไปแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเข้ามานะครับก็จะมีประวัติให้เราดูตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet นะสำหรับตัวเพชรแดงของเราหรือว่าคะแนนที่เราได้รับมานะครับเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet ในการถอนเงินเนี่ยเมื่อเราสมัครครั้งแรกนะครับมันจะเริ่มต้นการถอนเงินได้อยู่ที่ สิบ บาท ถอนเงินได้สูงสุดถึง ห้าร้อย บาทนะครับเมื่อเราถอนเงิน สิบ บาทไปแล้วเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทเนาะเพราะว่าจำนวนการถอน สิบ บาทเนี่ยมันจะถอนได้แค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น ในการถอนนะครับกรอกข้อมูลอะไรอย่างไรบ้าง ถ้าเรายังไม่เคยถอนดูคลิปด้านล่างได้นะครับเป็นคลิปที่สองในส่วนของวิธีการถอนเงินนะสามารถกดเข้าไปดูได้เลย ตอนนี้นะครับผมมีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะเดี๋ยวผมจะทำการถอนให้ดูที่ห้าสิบบาทนะครับกดเลือกรายการนะแล้วก็กดถอนได้เลยเพราะว่าผมเคยถอนไปแล้วเนาะเบอร์ wallet เนี่ยไม่ต้องกรอกนะครับเงินที่เราถอนไปเนี่ยจะเข้าภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตอนนี้เนี่ยผมสามารถถอนเพิ่มได้นะอีกยี่สิบบาทนะครับผมยังไม่ถอนแล้วกันผมจะถอนแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับเมื่อเราถอนไปนะครับเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินตรงนี้ได้เลยจะขึ้นรอดำเนินการตรงนี้นะครับแต่ว่ายอดเงินที่เราถอนไปเนี่ยมันเข้า wallet เข้ามาแล้วนะเรามากดเช็คตรงนี้ได้นะครับมันก็จะขึ้นเวลาการถอนเงินนะครับเวลาก็ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีวันที่สี่เดือนหกนะครับการถอนเงินเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่เราได้ทำการถอนไปนะจำนวนหนึ่งร้อยบาทรายการละห้าสิบสองรายการนะครับที่เราถอนไปเมื่อกี้ก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับถอนปุ๊บเงินก็เข้าทันทีเลยนะครับได้เงินจริงแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือเมนูการถอนเงินแล้วก็วิธีการถอนเงินนะครับได้ทำการรีวิวให้เรียบร้อยแล้วนะครับได้เงินจริงแน่นอนต่อมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ Time War นะในการเล่นเพื่อสร้างรายได้ในส่วนของคะแนนหรือว่าเพชรแดงนะครับเราสามารถเข้ามาสมัครในส่วนของเว็บไซต์ Time War ได้นะครับในการสมัครนะครับก็เป็นการสมัครผ่านตัว Google นะครับเข้าสู่ระบบด้วยช่องทางมีเดียต่างๆได้เลยนะครับและก็จะมีในส่วนของการทำเงินนะครับเพิ่มเติมจากการเล่นเกมนะครับก็จะมีการทำแบบสำรวจการคลิกเว็บไซต์โฆษณาการดูคลิปวิดีโอโฆษณาก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ Time War ได้เลยย้อนกลับมานะครับในส่วนของเมนูที่สามนะครับด้านบนขวามือเนาะตรงนี้เนี่ยจะเป็นการกดตั๋วเพิ่มเติมนะครับในการเอาตั๋วไปเล่นในส่วนของตัวเกมก็จะมีการดูคลิปวิดีโอนะครับการเล่นเกมนะครับและก็การรับฟรีตามเวลาที่เขากำหนดนะสามขีดด้านบนขวามือนะครับก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลโปรไฟล์นะครับเงื่อนไขข้อเสนอแนะแล้วก็ออกจากระบบนั่นเองด้านขวามือนะครับที่เป็นรูปจอยเกมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวเกมที่เราสามารถดาวน์โหลดนะครับเข้ามาในส่วนของในเครื่องของเราแล้วก็ทำภารกิจการเล่นเกมได้นะครับตอนนี้ก็จะมีเกมขึ้นมาให้เราเลือกดาวน์โหลดนะครับการดาวน์โหลดเนี่ยก็กด Play Now ได้เลยนะครับเพื่อที่จะทำการดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราแล้วก็เข้าไปเล่นนะครับแล้ววิธีการเล่นนะครับก็กดมาที่ My Game ตรงนี้กดเข้าไปมันก็จะขึ้นตัวเกมต่างๆขึ้นมาที่เราดาวน์โหลดนะครับแล้วเราก็กดเข้าไปเล่นได้เลยนะต่อไปนะครับเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับหรือว่าการแนะนำเพื่อนเพื่อที่จะทำรายได้เพิ่มเติมการแนะนำนะครับตรงนี้เราจะทำหรือว่าไม่ทำเนี่ยก็สามารถทำการแลกเงินเข้า True Money Wallet ได้นะเพราะว่าเขาไม่ได้จำกัดและก็ไม่ได้มีเงื่อนไขผูกมัดในเรื่องของการถอนเงินนะครับกดเชิญทันทีได้เลยนะครับแล้วเราก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ในมือถือของเราได้เลยไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Messenger WhatsApp Telegram Facebook Twitter หรือว่าเราต้องการเป็นลิงก์ที่จะเอาไปแชร์ในส่วนของคลิปวิดีโอนะครับเป็น YouTube TikTok หรือว่าลงในแฟนเพจของเราแล้วก็ส่งเข้าไปในแชท ไลน์ หรือว่าในแชท Messenger นะครับแล้วก็ไปคัดลอกลิงก์ออกมานะตรงนี้เนี่ยจะเป็นรหัสโค้ดของเราที่เราสามารถใช้ในการแนะนำเพื่อนต่อได้การแนะนำเพื่อนนะครับเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นตามนี้เลยนะครับหนึ่งร้อยเพชรแดงนะครับก็ต่อเมื่อมีคนกรอกรหัสโค้ดแล้วก็ทำอย่างน้อยได้หนึ่งเพชรนะครับเราจะได้รับหนึ่งร้อยเพชรแดงแล้วก็รับเพชรเนี่ยได้ไม่จำกัดเลยก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนนั่นเองครับก็ลองไปแนะนำเพื่อนดูได้เลยต่อมาการเปิดการ์ดนะครับการ์ดบัตรของฉันเนี่ยก็คือตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับกล่องนะครับจากการเล่นเกมแล้วเราก็มาเปิดกล่องเพื่อที่จะสะสมให้ครบตามจำนวนถ้าครบแล้วเนี่ยเราจะได้รับเปิดกล่องหรือว่าได้รับเพชรแดงนะครับตัวนี้มันมีให้เราดูนะเราจะได้เท่าไหร่นะครับเราก็เล่นแล้วก็เปิดกล่องไปเรื่อยๆนะครับรับเพชรได้สูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆได้เลยต่อมาการเล่นนะครับก็คือให้เราดูที่รูปภาพตรงนี้นะครับว่ามันขาดตรงไหนไปแล้วก็เลือกให้ถูกนะครับตามรูปด้านล่างนะครับพอเราเลือกถูกแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นติ๊กถูกนะครับผมแบบนี้คือผิดนะครับเราต้องเลือกให้ถูกนะครับผมแล้วเราก็กดเลือกไปนะให้ครบห้าครั้งนะครับเนี่ยพอครบห้าครั้งแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเปิดกล่องใหม่นะครับแล้วเราก็จะได้รับในส่วนของการ์ดเข้ามานะครับสามอันด้านบนนะครับแล้วก็จะมีกล่องนะครับที่เราจะได้รับก็เปิดกล่องแล้วเราก็จะได้รับในส่วนของเพชรแดงเพิ่มเติมนั่นเองแล้วก็สะสมตรงนี้เนี่ยเพิ่มไปเรื่อยๆในการเอาไปแลกเป็นเงิน True Money Wallet นะก็ให้เราเนี่ยเล่นต่อรูปภาพไปเรื่อยๆนะครับในการเก็บสะสมนะแต่ถ้าเราอยากจะได้รับเพชรเยอะขึ้นเนี่ยก็เข้าไปที่เว็บไซต์ Time War นะครับทำแบบสำรวจเพิ่มเติมหรือว่าจะไปแนะนำเพื่อนเพิ่มเติมก็ได้แอปนี้เนี่ยก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับตามยอดที่ผมถอนให้ดูแล้วก็เงินที่ได้เข้ามานะครับใครสนใจในการเล่นแอปนี้เนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้หรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักก็ได้นะดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีถอนเงินได้จริงฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ